การสอบถามวิทยากร สามารถเขียนคำถามและฝากไว้ที่เจ้าหน้าที่ของธนาคารกสิกรไทยได้ค่ะ คำถามของท่านจะถูกส่งขึ้นมาบนเวทีถามท่านวิทยากรในช่วงท้ายของการเสวนาค่ะ และในโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญดรเชาเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติ วันนี้ผมขออนุญาตอัปเดตเรื่องเศรษฐกิจนะครับ มีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ ขออนุญาตพูดถึงเศรษฐกิจโลกแล้วก็เศรษฐกิจไทยแล้วก็แนวโน้มที่เรามองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันผ่านมาห้าปีแล้วนะครับ ตั้งแต่มีวิกฤตซับไพรม์ในปี สองพันสิบแปด นะครับ สหรัฐเนี่ยเข้าสู่วิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งนะครับในประวัติศาสตร์ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอีกหนึ่งปีประมาณใกล้ๆกันไม่นานนักเนี่ยยุโรปเข้าสู่วิกฤตยูโรโซนนะครับ เศรษฐกิจโลกเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเข้าสู่ภาวะตกต่ำเป็นประวัติการณ์ แล้วค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะครับ อาจจะกล่าวได้ว่าช่วงนี้เนี่ยน่าจะเป็นช่วงปลายๆของการกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ แต่มันก็ยังมี อุปสรรคอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขออัปเดตไปทีละประเด็นนะครับ อย่างของสหรัฐ ประเด็นหลักของสหรัฐที่เขามาเจอหลังๆเนี่ยเป็นเรื่องของกฎหมายของเขาเองนะครับ เรื่องเงื่อนไขทางการคลังของเขา คือเรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือมีปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ สหรัฐเนี่ยไปชนเพดานหนี้ คือเป็นประเทศไม่กี่ประเทศในโลกซึ่งมีกฎหมายเรื่องเพดานหนี้ว่ารัฐบาลเนี่ยก่อหนี้ได้ไม่เกินเท่าไหร่ พอชนเพดานหนี้เนี่ยก็ต้องขยับเพดานนั้น เพราะว่าถ้าไม่ขยับเนี่ยรัฐบาลออกหนี้ใหม่ไม่ได้เลยนะครับ ออกหนี้ใหม่ไม่ได้เนี่ยหนี้ที่มีอยู่ก็ไม่รู้จะชำระคืนยังไง โดยปกติแล้วเนี่ยกระทรวงการคลังเนี่ยออกหนี้ใหม่เพื่อโรลหนี้หมุนหมุนเงินตรงนั้นนะครับ ถ้าออกไม่ได้เนี่ยสหรัฐจะผิดนัดชำระหนี้ทั้งทั้งที่ฐานะเศรษฐกิจดี ตอนนั้นเนี่ยในประมาณเดือนสิงหาเนี่ยถูกลดเรตติ้งโดย เอส แอนด์ พี ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยพอกฎหมายตรงนั้นผ่านเพื่อขยับหนี้ไปชั่วคราวเนี่ยเขาก็มีเงื่อนไขว่าขยับให้เนี่ยจะต้องลดการใช้จ่ายลงนะครับ ซึ่งไอ้การใช้จ่ายที่ลดลงเนี่ยมันมา kick off ประมาณต้นเดือนมกรา แล้วมกราก็เลื่อนไปอีกครั้งหนึ่งไปเดือนมีนา ฉะนั้นเนี่ยวันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ยพูดถึงการรัดเข็มขัดโดยอัตโนมัติของ รัฐบาลสหรัฐนะครับ วงเงินเนี่ยประมาณ แปดหมื่น กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยคิดเป็นประมาณครึ่งเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ดูไม่เยอะ แต่ว่าถ้ามีผลเนี่ยเข้ามาในระบบเศรษฐกิจเนี่ยจะกระทบเศรษฐกิจที่ค่อยๆฟื้นตัวอาจจะทำให้มันฟื้นตัวช้าขึ้นนานขึ้นนะครับ ประเด็นตรงนี้เนี่ยยังยังตกลงกันไม่ได้ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยจะประนีประนอมกันได้หรือเปล่า เพราะว่าเงื่อนไขทางการเมืองของสหรัฐก็คือว่า ท่านประธานาธิบดีนะครับกับสภาบนเนี่ยคือวุฒิสภาเนี่ยคือมาจากพรรคเดโมแครตส่วนสภาล่างเนี่ยคุมโดย ริพับลิกันมักจะมีข้อโต้แย้งกันอยู่เสมอตกลงกันไม่ค่อยได้นะครับ หรือตกลงกันได้ทีไรก็มักจะนาทีสุดท้ายมักจะเป็นอย่างนั้นครับ ประเด็นนี้เนี่ยทำให้ธนาคารกลางสหรัฐในตั้งแต่ปี ศูนย์แปด เนี่ยอัดฉีดเงินจำนวนมากเพื่อช่วยเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวนะครับ นี้รูปนี้ผมขออยากให้ดูที่อยู่ด้านขวานะครับ ก็คือว่าอัตราการว่างงานนะครับ ในช่วงที่วิกฤตเศรษฐกิจเข้าสู่จุดแย่ที่สุดเนี่ยการว่างงานของสหรัฐเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือประมาณ ประมาณใกล้ๆ แปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาประมาณ สาม ปีนะครับ จากประมาณเดือนตุลาคม สองพันสิบแปด จนถึงตอนนี้เกือบ สาม ปี เขาลดได้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในปกติเนี่ยอัตราการว่างงานของสหรัฐเนี่ยควรจะอยู่สักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่า เห็นอย่างนี้เนี่ยท่านดูได้เลยว่าต้องไปอีกประมาณ สอง ปีเป็นอย่างน้อยนะครับ นั่นหมายความว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยถอยจากนโยบายปัจจุบันยากมากนะครับ ซึ่งอันนี้มีผลอะไรต่อเรา มีผลอย่างสองอย่างก็คือเรื่องเงินที่จะไหลออกจากสหรัฐมาสู่ตลาดเงินต่างๆ เดี๋ยวท่านวิทยากรคุณกวีคงได้พูดถึงตรงนี้นะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องค่าเงินบาทนะครับ เงินบาทที่แข็งค่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเงินที่สหรัฐพิมพ์ออกมานั่นเองนะครับ รูปนี้เนี่ยผมอยากให้ดูเงื่อนเวลานิดหน่อยนะครับ มีเงื่อนเวลาสำคัญทางการคลังของสหรัฐนะครับ คืออย่างเมื่อกี้ที่เรียนก็คือ หนึ่ง มีนาคมนะครับ ตกลงกันไม่ได้เนี่ยตัดอัตโนมัติทันที ไม่ไม่ไม่รอฟังเสียงอะไรเลย กฎหมายระบุเช่นนั้นนะครับ อันนี้จะกระทบบริการสาธารณะต่างๆในในในสหรัฐนะครับ อีกเงื่อนเวลาหนึ่งคือคือวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ ใน สิบเก้า พฤษภาคมเนี่ยก็คือเพดานหนี้ จริงๆเพดานหนี้เนี่ยชนไปแล้วนะครับ ชนไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายืดยืดชั่วคราว ต้นต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเขายืดชั่วคราวเป็น สิบเก้า พฤษภาคม ไม่ได้ระบุจำนวน ตอนนี้เนี่ยหนี้ของสหรัฐเนี่ยน่าจะเกิน สิบหก ล้านล้านดอลลาร์ไปแล้ว ก็คือเกินหนึ่งเท่าของ จี ดี พี ไปแล้วนะครับ ถ้ายืดไม่ได้ ถ้าตกลงกันไม่ได้ หรือมีประเด็นทางการเมืองเกิดขึ้น โอกาสค่อนข้างสูงที่สหรัฐจะถูกนัดชำระหนี้ จะเป็นประเทศ Triple A ประเทศแรก ซึ่งไม่สามารถจ่ายหนี้ได้ ทั้งๆที่เศรษฐกิจเนี่ยพอไปได้ นี่เป็นประเด็นใหญ่นะครับ อันนั้นก็มีเงื่อนไขทางการคลัง แล้วก็ต้องต่อรองกันทางการเมืองในคอนเกรส สภาคองเกรสกับทำเนียบขาวนะครับ นี้มาฝั่งยุโรปครับ ยุโรปเนี่ยเข้าสู่วิกฤตหลังๆสหรัฐนะครับ หลังจากที่ธนาคารกลางยุโรปเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยในประมาณปี ศูนย์สี่ศูนย์ห้า แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเริ่มแย่ลงสถานการณ์ฟองสบู่แตกลงนะครับ ประเทศที่ก่อหนี้ไว้มากตอนตอนตอนแรกๆเนี่ยก็พบว่าตัวเองชำระหนี้ไม่ได้ มาจนถึงตรงนี้จริงๆแล้วตัวเลขเขาค่อยๆดีขึ้นนะครับ แต่ มันยังมีประเด็นคาอยู่สองอย่าง ก็คือว่าเพื่อให้แก้ไขปัญหายุโรปได้ยั่งยืนเนี่ย เขาอยากจะมีกลไกที่จำกัดอำนาจนักการเมือง ไม่ให้นักการเมืองเนี่ยเป็นคนใช้เงินนะครับ รวมศูนย์ที่ ศูนย์กลางในยุโรปสักที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้านักการเมืองใช้เงินกันเองเนี่ยปัญหาก็จะเหมือนกับที่เกิดขึ้นที่กรีซที่อิตาลีที่สเปนอะไรอย่างนั้นนะครับ อีกกลไกหนึ่งก็คือการกำกับเรื่องธนาคาร ให้มันมีระบบระเบียบและมีวินัยมากขึ้น แต่นี้กลไกทั้งสองอย่างเนี่ย ยากที่จะปฏิบัติเพราะว่านักการเมืองโดยธรรมชาติเนี่ยไม่ชอบให้ใครมาลดทอนอำนาจของตัวเองนะครับและตอนนี้เนี่ยวันพรุ่งนี้จะมีการเลือกตั้งที่อิตาลีนะครับก็ยังไม่รู้ว่าพรรคฝ่ายไหนจะได้มาคนที่ได้มาเนี่ยจะชูประเด็นการปฏิรูปต่อเนื่องหรือเปล่านะครับหรือจะถอยออกไปและที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นประมาณเดือนกันยาตุลานะครับเยอรมันจะมีการเลือกตั้งซึ่งคะแนนเสียงของพรรครัฐบาลซึ่งเป็นผู้ผลักดันการปฏิรูปต่างๆของยุโรปเนี่ยเริ่มลดน้อยถอยลงนะครับทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะว่าประชาชนไม่พอใจที่เยอรมันเอาเงินภาษีตัวเองไปช่วยประเทศอื่นอันนี้เป็นประเด็นหลักเขาอาจจะแตกสามัคคีกันหรืออยู่กันไม่ได้ก็เพราะเรื่องอย่างนี้แต่มาถึงตรงนี้เนี่ยเขายังเขายังประคับประคองไปได้ที่ประคับประคองไปได้เนี่ยจริงๆแล้วเครดิตส่วนใหญ่น่าจะมาจากธนาคารกลางยุโรปซึ่งอัดฉีดเงินจำนวนมากเพื่อให้ระบบการเงินในยุโรปเนี่ยพอพอไปกันได้นะครับตอนนั้นยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ ตัวเลขนะครับจริงๆตัวเลขหลักเนี่ยผมอาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับคือตัวเลขเลขห้าสิบนะครับถ้าท่านเห็นดัชนีภาวะเศรษฐกิจของยุโรปต่ำกว่าห้าสิบมันหมายความว่าเขายังอยู่ในภาวะถดถอยนะครับตัวเลข สี่สิบแปดจุดหก เนี่ยเป็นตัวเลขเดือนมกราคม อันนี้ต้องขออภัยด้วยว่าสไลด์เนี่ยทำส่งออกมาก่อนที่ตัวเลขเพิ่งเพิ่งอัปเดตล่าสุดเมื่อสองวันที่แล้วนะครับเดือนกุมภาพันธ์เพิ่งออกมา ถอยลงไปอีกเหลือ สี่สิบเจ็ด นะครับตัวเลขไม่ดีเลยนะครับทำให้เรากังวลกันว่าที่เคยคาดกันว่าในไตรมาสแรกเนี่ยยุโรปจะนิ่งจะ bottom จะถึงจุดต่ำสุดเนี่ยเริ่มมีความสงสัยว่ามันอาจจะไม่ใช่ไตรมาสแรกอาจจะเป็นครึ่งปีหลังอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นเงินยูโรซึ่งตอนแรกๆแข็งขึ้นแข็งขึ้นเนี่ยเริ่มอ่อนลงนะครับแล้วเมื่อคืนอังกฤษเพิ่งถูกลดเรตติ้ง Triple A โดย Moody's ไปเพราะว่า แนวโน้มเศรษฐกิจไม่ดีอันนี้ก็จะมีปัญหาตามมาอังกฤษก็เป็นอีกชาติหนึ่งซึ่งขู่ว่าอาจจะถอนออกจากสหภาพยุโรปอังกฤษไม่ได้อยู่ในยูโรโซนตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับใช้เงินปอนด์แต่เป็นสมาชิก อี ยู นะครับอาจจะมีการโหวตกันในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าว่าจะอยู่หรือจะไปตรงนั้นฉะนั้นอนาคตของยุโรปก็ยังยังไม่ชัดเจนตอนนี้ยังโอเคอยู่แต่อีกสองปีนั้นก็อยู่ที่ว่าพัฒนาการตรงนี้เป็นยังไงอยู่ที่ผลการเลือกตั้งอิตาลีพรุ่งนี้อยู่ที่ผลการเลือกตั้งเยอรมันประมาณกันยาตุลาแล้วก็เรื่องโหวตของอังกฤษนะครับ จีนตรงนี้เป็นรูปของผู้นำชุดใหม่ของจีนนะครับซึ่งจะขึ้นสู่ตำแหน่งทางการเมืองอย่างเป็นทางการเดือนมีนานะครับหลังการประชุมสภา จีนจริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขปีที่ผ่านมาเนี่ยแย่ที่สุดในรอบ สิบสาม ปีนะครับขยายตัวแค่ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับฟังดูเหมือนเยอะแต่ว่าจริงๆในมาตรฐานของจีนเนี่ย เจ็ดจุดแปด เนี่ยถือว่าแย่เพราะว่าคนเริ่มหางานทำยากขึ้นประเด็นหลักที่กดดันจีนก็คือเรื่อง ความไม่เท่าเทียมกันในสังคมคนรวยกับคนจนเนี่ยยังต่างกันมากเพราะว่าถ้าดูแผนที่จีนนะครับด้านตะวันออกเนี่ยติดทะเลนะครับค้าขายได้ด้านตะวันตกเนี่ยมีแต่ทะเลทรายมีแต่ภูเขาค้าขายลำบากมากจีนพยายามแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยการสร้างเส้นทางคมนาคมเส้นทางรถไฟผ่านไปด้านตะวันออกไปยุโรปแทนที่จะต้องผ่าน ระบบการขนส่งทางเรือ อีกเส้นหนึ่งที่จีนคุยกับไทยอยู่ก็คือเส้นลงมาทางใต้นะครับผ่านไทยไปมาเลเซียนะครับจีนแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยอาศัยเรื่องระบบโลจิสติกส์ตรงนี้ เรามองว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยน่าจะค่อยๆดีขึ้นเพราะว่าเขามีสตางค์เยอะนะครับเขาไม่ได้เป็นหนี้ใครแล้วก็มีทุนสำรองเยอะที่สุดในโลกตอนนี้ถ้าจีนจะใช้เงินเนี่ยสามารถทำได้นะครับแต่ปัญหาของจีนที่เขากังวลก็คือเรื่องฟองสบู่เรื่องอสังหาเพราะว่าความต้องการบ้านเนี่ยสูงมากนะครับราคาบ้านเนี่ยค่อยๆขยับขึ้นทีนี้ก็เป็นประเด็นเรื่องเงินเฟ้อเรื่องอสังหาเรื่องฟองสบู่เรื่องคุณภาพสินเชื่อของแบงก์นะเราคิดว่าจีนคงค่อยๆประคองเศรษฐกิจไม่ให้มันร้อนแรงเกินไปเพราะว่าถ้าแรงแรงเกินไปหลายอย่างจะเกิดขึ้นแล้วมันคุมยากหลังจากนั้นนะครับแต่เราก็มองว่าจีนเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับแล้วการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนในปีนี้ซึ่งเราคาดว่าน่าจะประมาณ แปดจุดหนึ่ง แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นผลดีต่อไทยในรูปของราคาสินค้าโภคภัณฑ์ปีที่แล้วถ้าท่านจำได้ราคายางราคามันสำปะหลังเนี่ยร่วงลงเพราะเศรษฐกิจจีนไม่ดีนะครับยางกับมันเนี่ยลงไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เนี่ยถูกคาดว่าพอเศรษฐกิจจีนเริ่มดีขึ้นเนี่ยในราคาโภคภัณฑ์พวกนี้น่าจะค่อยๆปรับขึ้นมาได้นะครับ ตัวเลขล่าสุดก็คือตัวเลขส่งออกนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมกราคมเป็นตัวเลขที่ดีแต่นี้ต้องเรียนนิดนึงว่าอันนี้ที่มันดีขนาดนั้นเนี่ยเพราะว่ามกราปีที่แล้วเนี่ยมีตรุษจีน นะครับตรุษจีนของจีนเนี่ยเลื่อนระหว่างกุมภามกรากับกุมภาพอเลื่อนอย่างนี้นะปีไหนที่ปีนี้อยู่กุมภาปีที่แล้วอยู่มกราฐานมันต่ำฐานมันต่ำก็ได้ตัวเลขที่ค่อนข้างดีนะครับเราคาดว่าพอเดือนพอเดือนกุมภาปีนี้เนี่ยการส่งออกมันคงยืนระดับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้คงเหลือประมาณสัก แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ และเฉลี่ยก็คงจะสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นิดหน่อยนะครับ ญี่ปุ่นนะครับผมมองว่าญี่ปุ่นเนี่ยในบรรดาเศรษฐกิจผู้นำของโลกเนี่ยญี่ปุ่นน่าจะอาการหนักที่สุดนะครับเป็นปัญหาซึ่งยากแก้ยากมากโดยเครื่องมือทางการเงินการคลังนะครับประเด็นของญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆแล้วมีปัญหาอยู่ สามสี่ ประการคืออย่างแรกเนี่ย ประชากรเนี่ยเข้าสู่ภาวะสูงอายุอัตราการเกิดเนี่ยติดลบนะครับคือประชากรลดลงเรื่อยๆหากคนทำงานยากขึ้นกำลังแรงงานลดลงลดลงลดลงนะครับ อันที่สองเนี่ยอยู่ในภาวะเงินฝืดมาสิบปีแล้วเงินฝืดก็คืออะไรคือราคาลดลงผมเจอเพื่อนที่เป็นคนญี่ปุ่นเขาบอกว่าข้าวที่เขาเคยซื้อเนี่ยเมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ย แพงกว่าตอนนี้ ราคาข้าวถูกลงในร้านอาหารและเงินเดือนเขาก็ถูกลดลงด้วยนะครับไม่เหมือนอย่างเราเราคงอยากได้ของที่ถูกลงแต่เขาเนี่ยเมื่อของถูกลงบริษัทขายของได้ในราคาถูกลงพนักงานได้เงินเดือนน้อยลงบริษัทญี่ปุ่นแก้ปัญหายังไงก็คือ Production ไปอยู่ต่างประเทศ pricing อยู่ต่างประเทศ เอา profit ตรงนั้น เอา margin ตรงนั้นมา subsidy ไอ้ที่ไม่ค่อยมีเหลืออยู่ในประเทศตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาของเขาซึ่งมองว่ายากที่จะแก้โดยนโยบายการเงินและการคลังในเวลาอันสั้นนะครับ คนนี้เป็นชินโซอาเบะซึ่งเพิ่งเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ชูนโยบายที่จะเปลี่ยนเงินฝืดให้เป็นเงินเฟ้อนะครับ เปลี่ยนเงินฝืดให้เป็นเงินเฟ้อจากติดลบให้เป็นบวกให้ได้ ให้เป็นบวกให้ได้สัก สองเปอร์เซ็นต์ สั่งธนาคารกลางญี่ปุ่นว่าทำให้ได้ สองเปอร์เซ็นต์ วิธีทำก็คือพิมพ์ธนบัตรเหมือนกับสหรัฐ พิมพ์ธนบัตรเอาเงินนั้นไปซื้อของ และทำให้คนเชื่อว่าของจะแพงขึ้นนะครับ อันนี้จริงๆมีผลนะครับ อย่างน้อยมีผลทางจิตวิทยาหลังจากพรรคของชินโซอาเบะมีข่าวในโพลเนี่ยว่าจะชนะแน่ๆประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ยเงินเยนอ่อนค่าลงทันทีเพราะทุกคนว่าถ้าเข้ามาเนี่ยเงินจำนวนมากเนี่ยจะถูกพิมพ์ขึ้นมานะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาจนถึงตอนนี้เนี่ยเงินเยนญี่ปุ่นอ่อนต่อดอลลาร์เนี่ยประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วอ่อนแล้วก็อันนี้จริงๆแล้วทำให้เราปวดหัวด้วยเพราะสินค้าไทยที่ส่งไปญี่ปุ่นเนี่ยจะเผชิญปัญหาว่าของเราจะแพงขึ้นนะครับ มาตรการกระตุ้นตรงนี้เนี่ยจะ kick off จริงๆคือปีหน้า เพราะว่าอันนี้จริงๆเขามีส่วนหนึ่งทำอยู่แล้วทุกเดือนนะครับ แต่ว่าไอ้ก้อนใหญ่ สิบสาม ล้านล้านเยนเนี่ยใหญ่ขนาดไหนก็คือใหญ่กว่าที่เฟดพิมพ์เยอะมาก เฟดเนี่ยอัดฉีดเงินประมาณเดือนละ แปดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ สิบสาม ล้านล้านเยนเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐก็มากกว่าดอลลาร์ฉะนั้นแข่งกันเข้าไปก็คือญี่ปุ่นต้องการให้เงินเยนอ่อน รับไม่ได้ที่เงินเยนแข็งแล้วเศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอยนะครับ อันนี้เป็นการเปลี่ยนนโยบายครั้งสำคัญของประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น เพราะที่ผ่านมาเนี่ยญี่ปุ่นช่วยสหรัฐมาโดยตลอดให้สหรัฐเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตไปได้ยอมให้เงินเยนแข็งตอนนี้ไม่ยอมแล้วนะครับ ประเด็นรูปนี้นะครับ ผมอยากให้ดูรูปข้างล่างสุดนะครับ ไอ้สองร้อยสามสิบหกนั่นคืออะไร คือหนี้สาธารณะของญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นมีหนี้สูงมากในบรรดาประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขามีหนี้เยอะที่สุดในโลกนะครับ จริงๆมากกว่ารัฐบาลกรีซอีกนะครับ ยุโรปโดยรวมเนี่ยมีหนี้ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี สหรัฐตอนนี้เกินร้อยไปนิดนึงแล้ว ญี่ปุ่นสองร้อยสี่สิบ